มีแฟนก็
นี่พันหนวดเพิ่นก็มาแล้วก็
เดี๋ยวมานั่งขายผมมาเสือไฟ
นี่มากับ นี่แผนกโลกคน
หลบคนอย่างเดียว
ที่ทีมงานโลกคนโอ้
ใช่โอ้นี่ของเพิ่น
โอ้ย
บัวของเจ้าเนี่ย
กระจอน
มันใหญ่ของท่านก็ได้
พอเท่ากับ บาวนิวเพิ่น
หักได้เท่าไรมีแต่ไก่ใหญ่เนาะบ่มีไก่น้อยเนาะ
บ่เยอะ ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนในยามเช้าๆพี่น้อง ลม หมดคืนเลย ตอนนี้ก็จะแจ้งแล้วก็ยังลมอยู่นะ ยามนี้หากินลำบากนะเพราะว่ามันลมแห้งอยู่ แต่ว่าทีมงานเราไป โชนนึงนั่นแหละ ถ้าเรากินกาแฟจังน้อยยังไปนะ มันคักไปเลยยามนี้ลมแห้งนะ ได้เวลาแล้วล่ะพี่น้อง ตีสี่กว่าๆเดี๋ยวเลาะขึ้นไป การเลาะไปซะมันแจง แต่ว่าเอาไปผู้เดียวมัน ทีมงานไป เงียกันไปหมดละยังแต่เบานิว มานั่งลงคลิปพี่น้องมาก็แต่ ตีสี่กว่าๆแล้ว ตอนนี้ก็ลงแล้วแล้วล่ะจะน้อยลงไปนี่นะเราจะลงไปซื้อกระเหาะด้วยนี่ อากาศดีขนาดแต่ว่าหนาวเลยพี่น้อง ลม หมดคืนเลยนี่ยังบ่หยุดอยู่ลมนะ ไก่ป่านี่บ่คันเลยเงียบกิ๊บเลย จักสิหากินไล่เลยแล้วพี่น้องหากินยากขนาดเลยลมนะ ลงน้ำก็ลงบ่ได้หนาวอากาศเย็นเนี่ยนี่มี ปลาเลอนะหากินทางน้ำนี่ เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้องได้ไม่ได้กะ ขอมขอบใจพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดเด้อพี่น้อง เริ่มแจ้งแล้วพี่น้องเดี๋ยวลงไปนี่นะ ได้ยินเสียงกระเหาะเสียงนะห้องแซวๆอยู่ เอาเหาะฟานโปกเมื่อคืนนะอยู่หลุมนี่แหละ ฟานเมื่อคืน พอกระเหาะตัวหนึ่ง มันชึ่งอยู่นี่ ยืนสมอยอยู่ต่อไก่กับแบบบ่ตอบบ่ไปเลยเลยนะ จะอ่อนแต่เห็ดไม่รู้ เห็ดกระแปง โอ้หลายเลย ไม่ได้ถือถุงยางมานำ ตรงมันอ้อแถวนี่ มันแต่เห็ดนะ ขาวสลือ หลายขนาดเลย แต่จะอ่อนนะ เอาถือถุงยางมานำมาเก็บเอา มันหักก็ออกก็หลาย มีโถไปเลยแถวนี้นะ เหลือหดหม้อแกงนะขนาดนะก็แต่ ขึ้นมาแต่โหยหดพี่ แถวนะมีหมดเลย เออเสียดายไปถือถุงยางมานะซื้อถุงมุนมัด ขึ้นมาดอดนี่แห้งลายเห็ดนะ เห็ดกระแปงขาวสลึก จะอ่อน ได้ถือถุงยางมานำ กู นี่โทรไปเลย นี่ เอาเชือกถุงมุนหมดแล้วนี่ ไม่ได้กินเลย เลือกเอาแต่ดอกจูมมันมันอยู่ พอดีคักเลยเนี่ยนี่นะ อืม ถ้ามันออกหลายอะไร จะอ่อนอะไร อืม ขาวสลานอยู่ ไปออกกระดกกระโด แม่นไปเลย มีมีลายเลยพี่น้องเดี๋ยวตอนเบิ่งนกคอก่อนนะ ลองเบิ่ง ลองต่อบางอีจุดที่สอง ได้ยินเสียงมันฮ้องซึ่งนี่แหละ ประมาณสิบกว่าเมตรนี่แหละ บ่เห่านะพอต่อฮ้องตอบแต่เสีย เลาะไปเรื่อยๆนะ สายเติบแล้วละลมเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นละ ลมจะกู้ ได้เจอยังเลยมื้อนี้ จนเมื่อยไปละ เกือบสิบโมงแล้วนี่ก็ เดี๋ยวเลาะมือเลยนะ กลับมาบอลเลยพี่น้อง โอ้เมื่อยขนาด ทีมงานก็มาโชนหนึ่งไปต่ออีก ในนกคอมตัวหนึ่ง ว่าหมดงามก็ลังอยู่เยอะๆอยู่นะ โอ้ป่ามองเลยเนาะ <laughs> โอ้ จะถึกเลย นะได้ดังไง พอเลยได้
โอ้ หากะมาฮอดยังบ่ได้หยังเลยมื้อนี้ ต่อนกก็บ่เข้ายิงไก่ก็บ่ตายมื้อนี้ฮะ
ได้ยิงข้างในไกลนะ
ได้ยิง
ต่อเอาปะ
ต่อเอาไก่หนุ่ม
อืม
เขาเสียงไก่แม่ย่างมา ย่างมาเบียนมาอยู่ใกล้ๆซึ่งพอดีมันเห็นมันบังกัน
ทำเลย
ลำไม้ไผ่เด้มันพอดีบังแต่ว่าหัวมันหวิดแล้ว ยิงเข้าไปก็คือมันห่างอยู่
เห็น โค
ทึก
คนนะ
บุบบุบบับอยู่ บ่ได้เพิ่นบินขึ้นโอ้ย
เออ
บ่ได้
ฟาวอีเนาะ
คือคน
ได้แต่ขนไหม ชวนเฮานี่บ่ได้เจอหยังเลยเพราะว่าไก่ก็ คือว่าแล้วแหละมัน ต่อก็มีชะมอยอยู่บ่เฮา แล้วพอบินไปโอ๊ย นกข้อแห้งเต็กแห้งไก่เลย ทีมงานเฮาก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย นี่พันหนวดเพิ่นก็มาแล้วก็
เดี๋ยวมานั่งขายผมมาเผื่อไฟ
นี่มากับ นี่แผนกโลกขน
อยู่
ที่ทีมงานโลกขนโอ้
ใช่โอ้นี่ของเพิ่น
โอ้ย
บัวของเจ้าเนี่ย
กระจอน
เละไปนี่ก็ของเจ้าบ่เนี่ย
<laughs>
<laughs> เอาไม้ตีเอาบ่เละซำนี้นะ
นี่ฟันหนวดเพิ่นก็
คือว่าลูกเดียวมันเละซำนี้
อะไรวะ
คอสองโตนะ
ของเจ้าสองตัวนี่นะ ตัวนึงมันคือ
ยิงอยู่ยิงอยู่ดู
คันคันตัวนึงนี่สิเชื่ออยู่ตัวนี้เชื่อ
ค่าและอันนั้นก็ยิงสองบาทฮะก็ได้
โอ้บ่แม่นแล้วนี่นะ
บาทแรกความเลยยันมันหมุนเลย
คือลูกเดียวนึงอันนี้
อืม บ่อยากเชื่อลูกตัวนี้ฮะ
เออ
คือว่าของเจ้าบ่แม่นบ่
<laughs>
บ่แม่นเนาะ เอาตักดูเสร็จแล้ว
เห็นแล้วเหรอกิน เก่งปะ
เอาแกงแล้วเห็น
อ
หัวหน้าว่าอยากืแกงก็แกง
ม เออในนี้แล้วมันสิพอกินกิน สีมือบ่บ่อนเพิ่นมานี่เก่ง
แบ็คบูต้มน้ำยัง
นกคอ
ต้มน้ำลกลก
โอ้ย เอากินข้าวกินน้ำแล้วก็จังพากันย้ายแคมป์มันไปพุ่นละพี่น้องเอ้ยขึ้นไปถึงพุ่นบัดนี้ อยู่ช่วงนี้ บ่หมานนะ มัน จักเป็นนะเลย ก็เหาะก็คือแบบปรากฏว่ามันมีค่อยที่พอมันไปเลย
มันใหญ่กว่าท่าน
พอเท่ากับ บานิวเพิ่น
หักได้เท่าไรมีแต่ไก่ใหญ่เนาะบ่มีไก่น้อยเนาะ
บ่เยอะ
หากมันเกิดคู่ปีคู่ปีเป็น
เพิ่น พออีทีมงานหนึงนะสิเพิ่นกินปิ้งปลาอิ่มแล้วเพิ่นว่า
ทีมงานในพันกระสอบ
อืม ในพานก็ชอบ <laughs> ว่า เพิ่นค่าขยายลงมาแต่ถึง
ปากเอาเป็นกระสอบ เขาเจ้าได้ปลาลายในพันกระสอบเลย
อืม แนวมันเนาะ เป็นกระสอบ
มันกระสอบเลย
<laughs> กินข้าวอิ่มกะอย่าให้มีข้าวจังน้อยหรือว่าพักผ่อนจังน้อยนะเดี๋ยว พากันย้ายขึ้นไปอยู่ด่านโบบี้พุ่นละ ไปอยู่ ช่วงนั้น พักผ่อนจังน้อยไปต่อนะ ย้ายไปบอนใหม่พี่น้องเอ้ยพุ่นละไปพักอยู่ด่านโบบี้
เพราะว่า
โอ้ ตะปูตะโปดไม่ได้เฮ็ดไปได้ ลงคลิปได้พี่น้อง
เออแต่ว่าจะมีโอกาสได้มันหรือบ่ทุกคนเลย
ทีมงานนะ
อีเซียนไปให้มันสัวมันกกมันแหละ
ตอนนี้ พาทีมงานมาลงคลิปนะ ชนะยังเลาะขึ้นไป
จมยังอีกแล้ว
บอนตรงคลิปก็ มันตะคัดกันนะ
นี่คือลิงบาบูน
อ่ะมาฮอดที่พักใหม่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่พักอยู่โห้ยเลยบัดนี้ นี่มองก็ชื่อนี่รถนี่
เดี๋ยวมอง
ชื่อเรียบร้อย <laughs> ยังจะรอ
เรียบร้อยได้ไหม
โอ้โห
ไม่ได้ว่าแล้วเรื่องนี้
เอา มาก็คือโห้ยเลยเนาะทำเลยแหล้ว
ใส่รถ
เอา เอ้ยคนดังไฟทาเรียบร้อย
มัน มันบ่ผ่านนะใส่มันเข้านี่ฮะ
<laughs>
ก็เลยแก้ตัว
อ่าหมากเขาจับยิกลงนี่เลย
อ่า
มึงดูนี่แม่นขี้ดินเต็มแล้วนี่นะ
ยังไรยังว่า
เออขี้ดินแล้วมันสิเฮา
บ่มีไว้ขี้ดิน
อืม อืม อืมมันคุณ
อ่านั่น
ไปอยู่จุดนี้เลยมันนี่ โอ้ บนนอนเฮาเด้จ้ะบัด
แล้วบนนอนเป็นแถวเก่า
ห้ามไปพูดบ่
อยู่แถวนี้นะ
อ่าทางคู่อู้แถวนี้วะ อ้อยตะลุตะเล่นอยู่แต่นี้นะ
ต้มหมูก็ยากแล้วมันทำว่าอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเย็นไป
แกไว้มันจะเกาะไว้เนาะ
อืม มาทำได้กี่จับเออ แดงเลยนะ ไม่เจอ ไม่เจอก็เป็นอย่างนี้ เอาหน้ามันแต่ว่าหน้ามันดีแล้วทำมันดี
อ่ะเดี๋ยวปิ้งปลากินแล้วก็ เอาหากินนี่คือเก่านะในยามแรงๆพี่น้องเลยไปกับ นายพรานเพิ่นสองคน
โอ้ยว่าในพานร้อน
ไปกับบอบอลสองคน คนละดึกคนละยังที่พากันกลับมานะ ก็
บ่ หัวดิ
มากินข้าวพี่น้องมาเนี่ย ปลากับปลาในพรานก็ชอบเพิ่นนะนี่โอ้เพิ่นมาได้ปลา
ไปไปนั่น
ไปรอบนี้ไกลกว่าเก่า
ไปกับเก่าอ่ะ
มาจนคำแล้วละ
เอา
เป็นนอนทาแล้วมัน มันขอ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็
ขอไว้
จะได้พากันขึ้นไปพุ่นละสำหรับคลิปนี้กับชิมมีอย่างไรพี่น้องปิดไว้ช่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยบ๊ายบายพี่น้อง